มะระจีน มะระจีน พืชที่เรียกว่ามีประโยชน์กับร่างกายมากกว่าที่เราคิด หลายคนมีคำถามว่าปลามะระจีนมันขมมากเลย แล้วเราจะกินเพื่อประโยชน์อะไร แน่นอนมันต้องมีประโยชน์แน่ วันนี้หลังจากฟังคลิปนี้จบเราจะรู้ถึงประโยชน์ของมะระจีน ซึ่งเราสามารถเลือกบำรุงร่างกายและดูแลสุขภาพได้ แต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber แล้วเรามาดูสุขภาพด้วยกัน มาดูแลสุขภาพร่วมกัน เพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพเรามาฟังกันเลยเรื่องของมะระจีน มะระจีนพี่ปลาบอกเลยว่าเป็นพืชที่อยู่ตระกูลเดียวกันกับแตงมะระจีนเป็นไม้เลื้อยเติบโตในเขตร้อน โอ้โห คนนิยมรับประทานกันมากคือมะระจีนที่มีผิวขรุขระสีเขียวและชนิดหนึ่งก็มะระขี้นกที่มีขนาดเล็กกว่ามะระจีน แล้วก็โอ้โหรสชาติก็บอกขมเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูประโยชน์ของมะระจีนว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง ข้อที่1ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดที่เขาเรียกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา แล้วก็ช่วยควบคุมได้อย่างไร ในมะระจีนมีสารชนิดหนึ่งที่มีคุณสมบัติเหมือนกับอินซูลิน โดยจากผลการศึกษาพบว่าการรับประทานมะระเป็นประจำจะช่วยทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง และช่วยชะลออาการเบาหวานได้ดีอีกด้วย 2. ลดความอ้วน โอ้โห ก็บอกเลยนะคะว่าจากการศึกษาในกลุ่มทดลองพบว่าการรับประทานสารสกัดจากมะระจีนติดต่อกันเป็นเวลานาน 3 เดือน สามารถลดรอบเอว ลดไขมันในช่องท้อง แล้วก็ลดน้ำหนักได้จริง 3. ป้องกันโรคร้าย มะระจีนช่วยป้องกันโรคร้ายได้อย่างไร อันนี้น่าสนใจและถ้าใครทานแล้วจะได้รู้ว่าโอ้โหมันมีประโยชน์มากมายจริงๆ มะระจีนป้องกันโรคร้าย มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง จึงช่วยป้องกันเซลล์ในร่างกายจากอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง โรคหัวใจ และก็โรคอัลไซเมอร์ 4. ใช้สมานแผล มะระจีนมีสรรพคุณช่วยสมานแผล โดยครีมที่มีส่วนผสมของมะระจีน จะทำให้แผลสมานตัวได้เร็วขึ้น แล้วก็ถัดมาข้อ 5 ขับสารพิษ มะระจีน มีสรรพคุณกระตุ้นการย่อยอาหาร ทำให้ถุงน้ำดีทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และยังช่วยลดอาการลำไส้แปรปรวน ข้อที่ 6 กระตุ้นภูมิคุ้มกัน การรับประทานมะระจีนเป็นประจำจะเรียกว่าช่วยส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้ทำงานได้ดีขึ้น จึงช่วยลดโอกาสการเกิดไข้หวัดและก็การเจ็บป่วยต่างๆ ข้อที่ 7 บำรุงผิวพรรณให้ผู้หญิงทั่วไปคงชอบ เพราะว่าการทานที่เราทานผักผลไม้เยอะก็เพื่อให้ผิวพรรณเราสวยงาม มะระจีนช่วยบำรุงผิวพรรณให้กับเราได้แล้วเกิดประโยชน์อย่างไรมาฟังกันเลย มะระจีน การที่เราทานมะระจีนอย่างต่อเนื่องจะทำให้ผิวพรรณเรียบเนียนเปล่งปลั่งช่วยป้องกันสิวและปัญหาผิวอื่นๆได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญในข้อ8ที่เราดูแล้วเราบอกโอ้โหช่วยละลายก้อนนิ่ว มะระจีนมีสรรพคุณช่วยละลายก้อนนิ่วในไต โดยไม่ต้องผ่าตัด ถ้าหากรับประทานควบคู่ไปกับยาของแพทย์ปัจจุบันจะช่วยให้หายเร็วขึ้น นอกจากนี้มะระจีนอย่างที่เรารู้เขาบอกเลยว่าจะทำหน้าที่ขัดขวางการผลิตกลูโคสและหยุดการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งตับอ่อน นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันร่างกายของเราจากมะเร็งชนิดอื่นๆได้อีก ถึงตอนนี้พี่ปรางอยากจะแชร์ข้อคิดเห็นในเรื่องของการรับประทานมะระจีน ถ้าสมมติเราจะเลือกมะระจีน เราจะทานมะระจีนคนที่ทานได้หรือเลือกได้เนี่ยก็จะเลือกมะระจีนที่เป็นไงเขาอ่อนไม่แก่ ก็เรียกว่าผิวสวยตึงแล้วก็ตาใหญ่ๆ อันนั้นมาต้มง่ายมาก แล้วก็มะระจีนเนี่ยถ้าคนจีนก็ถือว่าเป็นยาที่ช่วยแก้ร้อนใน ดังนั้นถ้าใครอยากทานมะระจีนนะคะ บอกเลยว่าเราท่องไว้เลยหวานเป็นลมขมเป็นยา เหมือนกับอย่างที่พี่ปาในปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนสมัยเด็กๆก็ไม่ชอบทานมะระรู้สึกมันขม เรามีความรู้สึกจะกินมะระแต่ละครั้งโอ้โหมันกินยา แต่ตอนนี้ไม่ใช่ ตอนนี้นะคะเอาหมูมันแพง แต่เราก็เลยใช้กระดูกอ่อนนิดๆนะคะ ต้ม แล้วก็เคี่ยวพอเคี่ยวแล้วใส่มะระลงไปเจอมะระอ่อนๆหวานมาก เราไม่อยากทานยา เพราะฉะนั้นเราทานอาหารเป็นยาวันนี้ พี่ปรางอยากจะเชิญชวนทุกคน เรามาทำแกงจืดมะระกันแล้วทานแล้วสุขภาพของเราจะดี เดี๋ยวเรามาดูสิคะว่ามะระยังสามารถที่จะใช้ทำอาหารชนิดต่างๆอะไรได้อีก พี่ปลามีเมนูมาฝากมาฟังกันเลย เมนูสุขภาพที่ทำมาจากมะระจีน โอ้โห มันคงจะอร่อยมากเลยนะคะ 1. ยำมะระจีนกุ้งสด นำมะระจีนมาล้างให้สะอาด ซอยเป็นชิ้นบางๆพักไว้ ปอกเปลือกกุ้งสด สับกระเทียม ซอยหอมแดง ซอยพริกขี้หนูและสับอกไก่เตรียมไว้ ต้มน้ำในหม้อให้เดือด ใส่มะระจีนลงไปลวก เพื่อเปลี่ยนสีให้ เรียกว่าเปลี่ยนสีให้สุก สักใส่น้ำเย็น แล้วก็นำขึ้นมาสะเด็ดน้ำ นำน้ำเปล่าใส่หม้อเล็กน้อยก็ขึ้นตั้งไฟ ใส่เนื้อไก่ แล้วกุ้งลงไปลวกให้สุก เตรียมน้ำยำ โดยการผสมน้ำปลา น้ำตาล พริกขี้หนู น้ำมะนาว และกระเทียมเข้าด้วยกัน จากนั้นก็นำเมล็ดจีนที่ลวกไว้แล้วใส่จาน ใส่กุ้งลวกไก่ลวกตามด้วยหอมแดง แล้วก็ราดน้ำยำลงไป โอ้โห เท่านี้ก็เรียกว่าทั้งอร่อยทั้งได้ประโยชน์และได้คุณค่า คราวนี้ข้อ2คือต้มจืดมะระแน่นอน ที่เมื่อกี้พี่ปลาบอกแล้ว เรานำมะระจีนอ่อนๆมาหั่นเป็นชิ้นบาง ควักไส้มะระออกให้หมด นำไปล้างน้ำให้สะอาด โขลกพริกไทยกับกระเทียมก่อน แล้วใส่หมูสับลงไป โขลกให้เข้ากัน ใส่น้ำปลาเล็กน้อย อุ้ยอร่อย ยัดไส้หมูในมะระต้มพอร้อน ใส่ซุปไก่รากผักชี เม็ดพริกไทยตั้งด้วยไฟแรงจนเริ่มเดือด ใส่มะระจีนลงไปต้มจนสุก ปรุงรสด้วยเกลือป่นและซีอิ๊วขาวตักขึ้นเสิร์ฟอร่อยมากๆเลย เรียกว่าเราได้ทั้งอาหารที่มีคุณภาพด้วย 3. น้ำมะระจีน นำมะระจีนที่แก่จัดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นตามด้วยน้ำส้มคั้นเกลือป่น น้ำเชื่อม ปั่นจนละเอียดแล้วก็เทใส่แก้ว เป็นเครื่องดื่มคุณภาพเลย 4. มะระจีนผัดไข่ ผ่าครึ่งมะระขูดไส้ออก นำมาล้างให้สะอาด แล้วก็หั่นเป็นชิ้นบางๆ นำเห็ดหอมไปแช่จนนิ่ม แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะตั้งให้ร้อน แล้วนำเห็ดหอมลงไปผัด ตัดขึ้นมาพักไว้ นำกระเทียมลงไปผัดจนเหลืองหอม ใส่มะระลงไปจนเริ่มสุก จากนั้นก็ตอกไข่ใส่ลงไป คนไข่ให้สุกจนทั่ว แล้วก็ใส่เห็ดหอม ปรุงรสด้วยน้ำตาลและซีอิ๊วขาว ผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็ตักขึ้นใส่จาน 5. ไข่ตุ๋นมะระจีน อ้าว ง่ายมากเลย แล้วนำมะระมาหั่นเป็นชิ้น คว้านไส้ในออกให้หมด จากนั้นนำมาคลุกกับเกลือแล้วก็ขยำ เติมน้ำเปล่าแช่ทิ้งไว้ 30 นาที ตอกไข่ใส่ลงไปในหม้อ ใส่น้ำซุปซีอิ๊วขาวตีให้เข้ากัน แล้วก็กรองด้วยกระชอน นำแผ่นฟอยล์มาห่อมะระ ใส่ไข่ที่ผสมแล้วลงไป นำไปนึ่งในน้ำร้อนประมาณ 30 นาทีจนสุก แต่งหน้าด้วยกระเทียมเจียวอร่อยมาก แล้วก็เป็นอาหารที่มีประโยชน์มากๆ ข้อที่ควรระวังในการทานมะระจีนคือ 1. ไม่ควรซื้อมะระจีนที่แก่จัดมากเกินไปเพราะจะมีรสขม อันนี้ ข้อนี้สำคัญนะคะ ถ้าเราซื้อมะระจีนที่แก่มากเราจะทานไม่ไหวเพราะมันขมจัด เลือกมะระผิวที่เพ่งตึงๆ แล้วก็สีเขียวอ่อนๆนั่นน่ะมะระอ่อนค่ะ 2. ก่อนรับประทานมะระให้นำมะระจีนไปแช่น้ำเกลือ 20 นาที เทน้ำทิ้งแล้วนำมาแช่น้ำเปล่าอีกครั้งประมาณ 10 นาที จึงนำไปประกอบอาหารตามปกติ ขณะประกอบอาหารไม่ควรคนบ่อยเกินไป เพราะจะยิ่งทำให้มีรสขมมากขึ้น 3. สตรีมีครรภ์รวมถึงผู้ที่กำลังให้นมบุตร ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานมะระจีน เนื่องจากสารบางชนิดในมะระจีน จะทำให้เกิดเลือดออกระหว่างตั้งครรภ์จนอาจเป็นสาเหตุให้เกิดภาวะแท้งบุตรได้ 4. หลีกเลี่ยงการรับประทานเยื่อหุ้มเมล็ดสีแดงของมะระจีน เพราะอาจเป็นพิษต่อร่างกาย 5. ผู้ป่วยเบาหวานควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานมะระจีน เพราะอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำเกินไป ผู้ที่กำลังจะเข้ารับการผ่าตัด ก็ควรงดรับประทานมะระจีนอย่างน้อย 2 สัปดาห์ เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้เป็นปกติ ส่วนที่สำคัญมะระจีนเป็นพืชที่เย็น จึงไม่ควรรับประทานติดต่อกันทุกวัน หากรับประทานมะระจีนแล้วเกิดอาการแพ้เช่นปวดท้องอาเจียนก็ควรหยุดรับประทาน ที่สำคัญที่พี่ปลาอยากจะบอกก็คือ การที่เราจะรับประทานอาหารอะไร อย่าทานซ้ำบ่อยๆจนมากเกินไปต้องมีการหมุนเวียน ไม่งั้นจะเกิดการสะสมในร่างกาย มีข้อคิดเห็นใดเขียนคำถามลงมาได้เลย อย่าลืม แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกัน แล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นก่อนใครใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลาเชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปากันนะคะ
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปลานะคะ